Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just want
อ่าโอเคครับทุกคนขอกราบสกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่PETCHXYZ นะครับก็วันนี้นะครับก็เป็นอ่าสิบโมงแล้วนะครับขณะนี้เป็นเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีนะก็เป็นน้องแครอทเข้ามาแล้วนะครับ ก็นะก็เรามาเปิดแครอทก็เดี๋ยวมาเปิดเศษเขียวก่อนเลยแล้วกัน เศษเขียวผมดองไว้ประมาณสี่ร้อยเก้าสิบอันก็ได้ประมาณเท่าไหร่วะประมาณห้าตัวประมาณห้าหกตัวประมาณนั้นแหละนะครับเออไม่ค่อยเก่งคณิตนะครับผมนะเออก็มาเริ่มที่ตัวแรกครับผมปั๊บสันจิมาครับถือว่าใช้ได้อยู่มาปั้นนะฮะกำลังต้องการเปิดมาอีกปั๊บโอ้โห แพ็ค bug เอาไว้ชิบหายเฮ้ยเชี่ยว bug แล้วว่า bug แล้วแหละโอ้ยไม่ bug ไม่ bug ยังได้รออยู่แต่ซันจิก็มาเยอะเกินลูกรักเอเนลมาครับผมเอเนลโผล่มาเฮ้ยแครอทจะไม่มาสักตัวเลยวะแม็กเจลแลนนะแม็กเจลแลนมากดอีกปั๊บแม็กเจลแลนอีกแล้วนะฮะอีกตัวหนึ่งครับอีกสองตัวได้อีกสองตัวแครอทมาแล้วหนึ่งตัวครับผมโอ้โหยังมีแครอทโผล่มาคิดว่าแม่งจะซันจิรัวๆกูนึกว่าแพ็ค bug ปรับเข้าให้เป็นโมเรียออกมาครับได้แครอทมาแล้วฮะหนึ่งตัวนะครับผมตอนนี้เรามีแครอทกันแล้วหนึ่งตัวแล้วก็จะไปเปิดถังอีกตีไปสองร้อยห้าสิบถังแล้วกันนะครับสองร้อยห้าสิบถังโดยประมาณนะเดี๋ยวผมยังไม่เปิดนะแครอทผมจะแบบว่าให้ได้ห้าตัวแล้วก็โอนดาวของ S ไปให้แทนแล้วนะเออผมจะโอนดาวของ S ไปให้แทนนะครับจะได้แบบว่าไม่ต้องเสียของทำนะทำไว้สักห้าตัวนะครับได้มาสักห้าตัวแล้วค่อยใช้ทีเดียวนะครับก็คือเปิดให้ได้ห้าตัวไม่รู้มันจะมาหรือเปล่านะเออเดี๋ยวผมขอออกเซิร์ฟเข้าใหม่กันแล้วกันในชิบหายแหลกเกินโอเคทุกคนผมขอกลับสวัสดีทุกคนที่เล่นเกม Epic Treasure ด้วยนะครับผมสวัสดีชาวมาเฟอร์ทุกคนนะครับก็นี่อยู่เป็นเว็บไซต์แล้วนะครับก็อยู่เกม Epic Treasure นะครับผมนะเออก็นี่ได้มาเปิดหาน้องแครอทกันนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็ตามจำนวนถังที่ขึ้นไว้เนี่ยครับผมนะเออห้าร้อยถังนะครับผมนะคือแบบว่าเปิดแบบเดือดๆไปเลยครับผมเออดูดิเราจะได้อาวุธแดงไหมผมขอเปิดนี่ก่อนนะเปิดนี่ก่อนอาวุธแดงมันจ่อไหมวะผมเปิดได้ออกไปอันหนึ่งแล้วนะเปิดร้อยกว่าถังเอ้ยเปิดประมาณสองร้อยสามร้อยกล่องได้ได้อาวุธแดงมานี่ไม่ได้เลยนะเว้ยนี่โคตรเกลือนะทุกคนเลยเออเนี่ยผมเปิดไปได้มาอันเดียวเองนะอาวุธแดงนะครับอืมดูก่อนดิเอออาวุธแดงได้มาอันเดียวนะใส่ให้ลูฟี่ไปแล้วนะครับก็นี่ได้มาอันเดียวเนี่ยอืมเกลือจัดเลยนะฮะอาวุธแดงหายากยากตีบอสมาตั้งแต่เริ่มเกมเปิดอาทิตย์แรกก็เล่นปุ๊บตีบอสตีบอสมามีกิจกรรมบอสก็ตีตีตีไม่ก็ได้อาวุธแดงครั้งแรกนี่แหละครับผมนะเออนะตั้งแต่เปิดมาก็เดี๋ยวเราไปเปิดถังกันอ่ะก่อนเปิดถังเราก็ต้องไปเคลียร์เคลียร์นี่ก่อนนะเคลียร์พวกนี้ก่อนนะเออเราต้องไปเคลียร์พวกนี้ก่อนนะ <laughs> เคลียร์เคลียร์ไปฮะเออพื้นที่มันเหลือเล่นน้อยฮะเคลียร์เคลียร์ไปก่อนเลยอันนี้เปิดใส่หัวใจนะเราต้องเปิดใส่หัวใจเพราะเราจะเอาแครอทนะครับทุกคนนะเออเราได้มาหนึ่งตัวแล้วก็จริงนะรัวไปเลยห้าร้อยถังแบบว่า อ่าต้องไปเคลียร์รัวๆนะฮีโร่ฮีโร่ soul เราน่าจะเต็มเลยนะเออดวงวิญญาณของฮีโร่เราน่าจะเพียบเลยนะครับ <laughs> กดกดกันไหมฮะไอ้ไม่ใช่ฮะโอ้โหไม่ใช่ฮะโซโลฮะโซโล rank S นะครับชิริวครับชิริวตัวนี้ก็เก่งนะแต่ต้องปั้นให้มันสุดเลยนะครับนี่ Discord เด้งมาขอออกไปก่อนนะครับเกมนี้มันเป็นเกมไม่มีลิขสิทธิ์อ่ะเออนะครับแล้วมันก็เอาเกมเกม loop เข้ามาไม่ได้ด้วยนะแบบป้องกันแบบว่าพวกเด้งอะไรพวกนี้ปิดการแจ้งเตือนอะไรพวกนี้ อืมทำไม่ได้ด้วยนะแต่ตอนนี้ที่รู้สึกคือที่รู้สึก <laughs> ที่รู้สึกคือเกลือมากเลยนะเอ้ยเอเนลมาแล้วเอสมาตัวแรกแล้วฮะ เฮ้ยร้อยถังผ่านไปจะร้อยถังแล้วนะเออแปดแปดสิบถังแล้วนะแปดสิบเอ็ดถังนะครับอ่าเก้าสิบถังแล้วยังไม่มีแครอทโผล่มามีแต่โคบี้โคบี้มาเต็มเลยว่ะทุกคนนะเออโคบี้มาเต็มเลยฮะเออโคบี้ขยันร้อยถังผ่านไปยังเงียบอยู่นะฮะเปิดไปร้อยอ้าวซันจิมาครับแต่ว่ายังไม่ใช่ตัวที่ก่อนซันจิมาอีกแล้วครับผมว่าซันจิจะมาติดต่อกันเลยนะเปิดไปเปิดไปเปิดไปโอ้โคบี้นะโคบี้มาอีกแล้วนะโคบี้โคบี้มาอีกแล้วนะโคบี้อ่าไม่ใช่ครับมาร์กาเร็ตครับผมนะมาร์กาเร็ตมาร์กาเร็ตมาอีกตัวครับผมมาร์กาเร็ตนะครับเออมาร์กาเร็ตมาอีกตัวสายหัวใจผมไม่ได้ค่อยเปิดนะเลยแบบว่าไม่ค่อยรู้อะไรในสายหัวใจเท่าไหร่อ่าเอเนลมาเออผมไม่ได้เปิดสายหัวใจเลยเปิดแค่สายหมัดกับสายปีกแค่นั้นเองสายตาประกอบแว่นก็ไม่ได้เปิดเลยนะฮะเออแทบไม่ได้เปิดเลยฮะสายตาประกอบแว่นกับสายสายหัวใจเนี่ยนะครับเพราะว่ามันไม่มีตัวที่ผมจะใช้เลยนะ ก็เลยยังไม่เปิดมานะครับ ตอนนี้จะผ่านไปสองร้อยถังแล้วยังเงียบนะ สองร้อยถังแล้วยังเงียบนะฮะ สองร้อยถังแล้วมันยังเงียบอีกเหรอแครอทลูกรัก นะนอนแครอทลูกรักไปไหนอ่ะ เฮ้ยเอาจริงดิเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วผมว่ามันไม่ใช่เรื่องแหละมันไม่ใช่เรื่องแล้วจริงรับรับของก่อน <laughs> เดี๋ยวผมขอรับของก่อนเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องแล้วแครอทอ่ะ เออแครอทไม่ใช่เรื่องแล้วลูกรัก เออแครอทไม่ใช่แล้วจริงจริงเอาจริง เอาจริงผมว่าแครอทมันไม่ใช่เรื่องว่ะเออมันไม่ใช่เรื่องว่ะมันจะแบบว่าเกลือเกินไปแล้วปะ มันจะเกลือเกินไปแล้วปะแครอทเกลือเกินไปลูกเกลือเกินไปร้อยแปดสิบถังแล้วยังเงียบนะฮะ <laughs> เกลือเกินผมจะเอาแค่แบบว่าร้อยแปดสิบถังสองรอบนะ เออร้อยแปดสิบถังแค่สองรอบนะตอนนี้ล่อไปสามร้อยกว่าแล้วนะครับเอาแค่แบบว่าให้มันเหลือสองร้อยห้าสิบแค่นั้นก็พอแล้วนะเออถ้าไม่ออกก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่ต้องเล่นแล้วเออเปิดถูกสายปะวะถูกสายนะแต่หัวใจนะถูกสายนะเดี๋ยวเปิดผิดสายชิบหายเฮ้ยเงียบเกินแครอทเอาดีเอาดี เอาดี เอาดีโอ้โซโลมาสวยสวยอยู่สวยอยู่โซโลมาเลยแครอทไม่มา แครอทเงียบเลยอะแครอท แครอทหายไปไหนจ้าแครอทเอ้ย เอาดีไม่ไม่ตัวสองตัวก็ได้นะเออไม่ตัวสองตัวก็ยังดีนะอย่างน้อยขึ้นดาวส้มได้นะลูกรักเพราะ <laughs> เดี๋ยวตอนแรกบอกจะเหลือสองร้อยสิบถังล่อไปสองร้อยถังเหลือสองร้อยถังแล้วโอ้โห เงียบกริบครับเฮ้ยแครอทหายทุกคน เกมมันลืมใส่ตู้วะ ถามจริง จี เอ็ม ลืมเอาแครอทใส่ตู้หรือเปล่า <laughs> ลืมเอาแครอทใส่ตู้หรือเปล่าเนี่ย เออลืมเอาแครอทใส่ตู้แล้วมั้งผมว่า แม่ลืมเอาแครอทใส่ตู้นะทุกคนนะเออมันลืมเอาแครอทใส่ตู้ป่ะวะผมว่าน่าจะใช่แล้ว ผมว่า จี เอ็ม น่าจะใช่แล้ว จี เอ็ม น่าจะลืมเอาแครอทใส่ตู้แล้วแหละเออ จี เอ็ม น่าจะลืมแล้วแหละผมขอ craft ชุดก่อนแล้วกันนะเดี๋ยว craft ชุดก่อนนะแล้วเรามาตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือพอซ้ำนี้นะฮะเออจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับโอเคครับชุดไปก่อนครับชุดไปก่อนครับชุดไปก่อนอ่าไม่มีกางเกงครับโอเคได้สีฟ้ามาใส่ไม่ใช่สีแดงนะเออครับไม่พอสีแดงนะอ่าได้รองเท้าพอครับรองเท้าพอรองเท้าพอได้ชุดหนึ่งได้ชุดหนึ่งได้ชุดหนึ่งขาดแค่กางเกงนะเมื่อกี้นะขาดแค่กางเกงนะเออโอ้โหแต่ว่ามันมันเกลือเกินไปว่าไอ้ชายเองจะให้พี่เกลือไปไหนวะไอ้ชายอ่ะเปิดตรงนี้ต่อครับหลังจากที่แล้วเมื่อเช้าเปิดไปต่อปรับเอเนลมาครับใส่หัวใจ ใส่หัวใจเป็นแครอทมาเออโหแครอทอยู่ในนี้แครอทมันอยู่ในนี้เหรอวะปัดโชโอ้โหไม่ใช่ครับไม่ใช่แครอทครับ ไม่ใช่แครอทครับได้เวลาพักหน้าจอแล้วเปิดมาครับพิเศษเอ้ยลูฟี่มาแจ๋วดิแจ๋วดิลูฟี่มาแจ๋วดิเออโซโลมามันต้องอย่างนี้ดิวะไม่ใช่แบบโบอาอะไรพวกนี้มาเข้าใจบ้างมันต้องอย่างนี้ ถึงจะแบบว่าถูกใจวัยรุ่นอ่ะเออเอาลูฟี่ออกมาลูฟี่ออกมาเอาลูฟี่ออกมาเลยแล้วก็โซโลออกมาเลยโซโลออกมาเลยปรับเข้ามามับเข้าให้เรียบร้อยนะครับ craft โชว์เลยเออ craft โชว์เลยขึ้นแบบว่าสองแบบว่าดาวปีกโชว์เลยขึ้นดาวปีกไม่มีตัวส้ม <laughs> ตัวส้มไม่มีผมขอไปซื้อตัวส้มก่อนได้ไหมเออใช้ตัวส้มประมาณสองตัวมั้งเออตัวส้มสองตัวนะเออเดี๋ยวผมไปซื้อตัวส้มแป๊บนึงนะ ท่านทุกคนนะเออเดี๋ยวใส่เข้าไปเลยยัดเข้าไปเลยฮะยัดเข้าไปสามตัวยัดยัดเข้าไปเอาเวคเข่งเข้าไปครับเอาเวคเข่งเข้าไปเออขึ้นดาวปีกเลยเว้ยโซโลแล้วก็เป็นลูฟี่ดาวปีกฮะรอมาเนิ่นนานแสนนานกาลนานเทิน <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วนี่ไม่ใช่แล้วเอาเวเคนเข้าไปครับผมโอ้โหสุดจัดนะทีมผมตอนนี้นะคือดาวปีกหมดแล้วยกเว้นนามินะทำนามิขึ้นดาวปีกไปด้วยเลยดีป่าวะ เอาไปเอาด้วยเลยไหมนามิเอาด้วยเลยไหมลูกรักอ่ะนามิเอากับเขาปะล่ะนะดาวปีกอะเอากับเขาด้วยไหมเออเอาเขาด้วยไหมล่ะอ่ะต่อไปแครอทฮะแครอทขึ้นดาวปีกฮะเออแครอทขึ้นดาวปีกแครอทฮะแครอทน่าจะขึ้นดาวปีกได้นะเดี๋ยวเรามา craft แครอทกันครับ ผมเพิ่งรู้ว่ามันโอนดาวไม่ได้นะเพราะว่ามันคนละสายกันนะเออคิดว่าจะเอา S โอนดาวให้แต่ว่ามันคนละสายกันนะครับอืมไอพวกนี้ S ยัดไปเลยครับไม่ได้ใช้อยู่แล้ว S S อะนะครับยัดไปเลยนะครับ S I เศษไอพวก S S แบบว่าพวกสายหัวใจนะผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ อ่าตอนนี้เราก็อัพเวลเสร็จแล้วเดี๋ยวยัดยัดกันต่อฮะยัดยัดเข้าไป ยัดเข้าไปฮะใส่หัวใจยัดเข้าไปฮะสี่ตัวครับยัดไปเลยฮะเอนงเอเนลครับอย่าไปสนใจฮะ เออยัดยัดให้แครอทเข้าไปครับยังไงก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะพวกเอเนลนะอันนี้ขาดอีกกี่ตัวหัวใจสามตัวมีหนึ่งตัวก็ไปเปิดมาดิเออไปเปิดมาเลย ใส่เข้าไปฮะสามตัวเยอะแยะหมดเลย นะแล้วก็อ่ะเป็นดาวม่วงดาวดาวเออดาวม่วงถูกแล้ว <laughs> ดาวม่วงถูกแล้วไอ้เบสเอออ่าเซิร์ฟหมุนนะรอสักครู่หนึ่งนะฮะเซิร์ฟหมุนนะช่วงนี้เซิร์ฟห่วยแตกมากเลยนะฮะเกมนะครับไหนจะ bug ไหนจะอะไรอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะ ได้แล้วปะหรือว่าเกมปิดปรับปรุงอะเกมปิดปรับปรุงนี่ชิบหายเลยนะเออสาทำแครอทขึ้นมาได้ขนาดนี้แล้วได้ตัวมาเยอะแยะเลยโซโลกับลูฟี่ขึ้นดาวปีกเลยอะทุกคนคิดดูดิ เออรอมาตั้งนานนะสาเปิดได้นะครับมันจะแบบว่านี่มันก็ไม่ใช่แล้วเออรีรีใหม่ไม่ใช่แล้วรีใหม่ไม่ใช่เรื่องบอกเลย รีใหม่ไม่ใช่เรื่องบอกเลย จริงๆผมก็แบบว่าถ้ามันไม่ใช่เกมวันพีนี่ผมก็จะเลิกเล่นนะเพราะว่าแบบว่าเกมมันเซิร์ฟมันห่วยมากนะทุกคนนะเออได้แล้ว ขึ้นขึ้นดาวส้มได้แล้วนะครับ เซิร์ฟมันห่วยจริงนะทุกคนนะอ่ะสี่ดาวไม่ใช่ดาวส้มไม่ใช่หายใช้อีกสองตัวมีตัวเดียวด้วย โอ้โหต้องไปล่าต่อใช่ไหมคือผมต้องไปล่าต่อใช่ไหมเนี่ยทุกคน ผมถามหน่อยที่ผมต้องไปล่าแครอทต่อใช่ไหม เออล่าต่อล่าต่ออีกสักหน่อยแล้วกันอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึงเออนิดนึงแล้วกันจัดให้เขาอีกสักนิดนึงแล้วกันแบบว่าเขาแบบว่าอยากแบบว่าเยอะๆต้องสังเวยให้เขาเยอะๆสักหน่อยเออสังเวยให้สักเยอะๆสักหน่อยนึงนะประมาณนั้นนะสังเวยไปสังเวยไปนะเพื่อแครอทเราทำไม่ได้ <laughs> เอเนลมาหูแครอทไม่มาวะแครอทมาอยู่ในตู้จริงมะเนี่ย ฮัลโหลยูทูบเบอร์มันอยู่ในตู้จริงป่าวะทุกคนแครอทอะเอาจริงดิมีเอเนลออกอยู่ตัวเดียวเนี่ยชิบหาย เอส เอส เนี่ย เออแครอทอยู่ในตู้เปล่าวะเฮ้ย ถามจริงแครอทไม่อยู่ในตู้เหรอ เฮียแครอทไม่มีใช่ไหมเออเดี๋ยวผมรอรอรอรับเอาก็ได้รอรับเอาก็ได้เออรอรับเอาก็ได้ค่อยทำดาวส้มนะเออเดี๋ยวรอรับเอาก็ได้ทุกคนนะอ่ามีมีเศษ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 มาให้ฮะมีเศษมาให้เอาเลยเอาเลยเอาเลยเปิดเลยเปิดเลย เปิดเลยหนึ่งหนึ่งอันเปิดเลยพวกเขาให้เอเนลลูปัตเตอร์ฟักใส่หัวใจก็จริงแต่มันไม่ใช่ตัวนี้เข้าใจไหม เออมันไม่ใช่ตัวนี้ไงเพื่อนรักปัดโท บ้าบอบ้าบอ <laughs> มันไม่ใช่ตัวนี้ไบโคเวอร์ผมอยากได้เนี้ยอยากได้อ่าเศษนี้มาเปิดอาวุธผมขาดแค่อาวุธดีๆแค่นั้นเองนะเออผมขาดแค่อาวุธดีๆเท่านั้นเอง ก็จะได้อาวุธแล้วผมว่าผมควรอันนี้มีหมื่นหกนะควรซื้อสปินนะควรซื้อสปินไปนะสปินฟ้าผมอยากได้สปินธรรมดาสปินธรรมดานี่มันสปินสีอะไรสีสีฟ้านี่ปะสปินธรรมดานี่มันสีฟ้าใช่ปะเออสีฟ้าไม่ใช่สีม่วงใช่ปะเออได้ใบ cover ด้วยนะได้ใบ cover คืนมาด้วยปึ๊บปึ๊บสีม่วงหรือสีฟ้าวะลืมว่ะทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอปิดคลิปไปก่อนละกันนะเออสีอ๋อสีม่วงนะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับก็มีเท่านี้แหละนะครับก็ขอจากตัวลาไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปแล้วนะครับเจอกันพรุ่งนี้ครับผมไปละ